เราเป็นคนตัวเล็กนะแต่ว่ากลางลำตัวเราเนี่ยตัวใหญ่มาก ชื่อพี่รื่นนะคะก็เคยเป็น instructor แล้วก็เคยทำกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะอายุห้าสิบเก้าปีแล้วค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยพี่รื่นเนี่ยนะคะเข้าใจว่าเราดูแลตัวเองเพราะเราเป็นคนชอบธรรมชาติแต่ถ้าเรามาดูตัวเองจริงๆเนี่ยเราจะพบว่าเราเนี่ยเออร่วงโรยไปตามอายุนะคะแล้วก็รวมทั้งรูปร่างด้วยควบคุมไม่ได้เลยเราเป็นคนตัวเล็กนะแต่ว่าโอ้ตรงกลางลำตัวเราเนี่ยตัวใหญ่มาก ทั้งทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนที่ทานอาหารเยอะเลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ผิวหน้าความที่ว่าเราทำงานกิจกรรมเพื่อสังคมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแบบว่ามีผิวหน้าที่แบบเออกร้านตากต่ำนะคะจากลักษณะของงานอะไรเงี้ยค่ะ เริ่มดูแลด้วยลูมิสปาหน้าเราจะผิวละเอียดแล้วก็โปรแกรมจัดการรูปร่างเนี่ยนะคะจำได้เลยว่าในอาทิตย์แรกเนี่ยที่เราใช้เนี่ย ที่เลื่อนลดไปห้ากิโลเลยนะคะแล้วก็แบบโอ้ดีมากเพราะว่าเราไม่เคยจัดการมันได้เลยแม้ว่าเราจะแบบดูแลอาหารยังไงแล้วก็ตามเราไม่เคยจัดการได้แต่ด้วยใช้โปรแกรมจัดการรูปร่างของนูสกินนะมันทำให้เราเนี่ยจัดการได้แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่กลับไปอ้วนอีกเลยค่ะ พี่รื่นเปรียบตัวเองนะคะเหมือนกับตัวเองเป็น ที อาร์ มี แล้วก็ Y-Span ค่ะจะมีสุภาษิตจีนนะคะก็คือความสวยจากภายนอกเนี่ยจะถูกทำลายด้วยอายุแต่ความสวยจากภายในเนี่ยจะมีมูลค่ามากขึ้นด้วยอายุถ้าเกิดว่าผู้หญิงเราอ่ะถ้าสวยนะคะจากข้างในมันก็จะทำให้เราเนี่ยสวยอย่างแท้จริงแล้วก็มีสุขภาพที่ดีอย่างแท้จริงโดยที่เราอ่ะไม่ต้องไปไปปรุงแต่งอะไรมากเลยซึ่งพี่รื่นเนี่ยคิดว่าอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่มันจะทำให้ยิ่งนานไปนานไปเนี่ยมูลค่าความสวยของเราเนี่ยมันก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นพี่รื่นอยากจะเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือ Y-Span เนี่ยมันยิ่งเสริมให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีจากข้างในสำหรับพี่รื่นเนี่ยพี่รื่นคิดว่าผู้หญิงเนี่ยมีความจำเป็นมากเพราะผู้หญิงเราเนี่ยเรามีการใช้ร่างกายเนี่ยเยอะมากนะชีวิตสมรสของเราเนี่ยเรื่องของชูรักชูรสเนี่ยมันสำคัญมากเจ้า Y-Span เนี่ยนะคะมันทำให้เราเนี่ย ร่างกายเรามันดีจากข้างในทำให้เราอะสามารถทำหน้าที่สำคัญของผู้หญิงไปได้ ตลอดชีวิตค่ะ ผู้หญิงเราอะทุ่มเทแล้วก็ทำหน้าที่ให้กับคนอื่นให้กับคนที่เรารักกันมาเยอะแล้วแต่ว่าอย่าลืมว่าร่างกายเราต้องเสื่อมถอยเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เรารักเขาก็ต้องกลับมาดูแลเราแต่คุณจะทำยังไงให้อยู่ด้วยกันอย่างมีคุณภาพง่ายๆก็คือ ใช้ผลิตภัณฑ์นูสกินค่ะก็จะมีสุขภาพดีแล้วก็สวยจากข้างในอย่างแท้จริงค่ะ